เถาะ
ตัวผมสั้น
บ่แม่นผ่าตัดเด้
เออผมว่าแต่ว่าผมสั้น ว่า
มาถึงแล้วเส้นทาง
มาได้แล้วแหละ
ด้านหลังนะครับใกล้กับที่พักเลย
ไหวไหมคะ
น้ำตกตาลทอง
มาดูเลยค่ะ คุยกับหัวหน้า
อยากถึง
ก่อน
สามารถ
บอกว่า
ลุยมา
ไม่ไปหรอก
โหดมากๆได้ยินเสียงน้ำตกไหมอยู่ใกล้ๆเลยขับรถมาถึงเลยนะครับอันนี้ขนมอะไร
นิดนึงนะคะ
อ๋อแบบว่า ไส้ใช่ไหมไส้มะพร้าว แม่อยู่ในหมู่บ้านเหรอ แม่เป็นคนในหมู่บ้าน คือขนมกินหน้าสดนะ
โอ้โห เป็นก้ามปูเลย
สั่นเลยเท้าอ่ะ
เป็นก้ามปูเลยค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย
ทนมาตั้งนานใช่ไหม
โล่งไม่อ้วน
ดีใจที่โล่งค่ะ
แสดงว่าเก่งนะนี่
สุดยอดเลยครับเก่งมากครับผม
เก่งมากค่ะ
ดูแต่ในคลิปได้เห็นของจริงแล้ววันนี้
ทำแล้วก็เก่งค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ไม่ทันได้เห็นดีเลยคุยโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้วางสายเลยเสร็จแล้ว
ได้แป๊บเดียวปุ๊บเดียว
ใช่ หญิงบีบแรง มันจะมีรู้สึกแป๊บๆ เพราะว่าก้ามปูตรงนี้มันจะแทง
มันหนีบใช่ไหม
มันจะแทงออกมาข้างหน้าค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรอยที่คุณลูกค้าตัดเข้าไป แต่มันไม่ออก ไม่เป็นไรหญิงเอาออกให้
เดี๋ยว
เยี่ยมเหมือนกันคุณลูกค้าก็เก่งมากแล้วค่ะ
โห ทนมาขนาดนี้
ใช่
รอดละ
รอดแล้วค่ะ รอดแล้ว เอากลับบ้านด้วยไหมคะ
ว้าย
เอาไปดูเป็น
ได้สิคะใช่
มีถุงใส่นะครับมีถุงใส่นะครับ
เรามีถุงซิปล็อกใส่ให้อย่างดีเลยค่ะ
มีการให้เก็บด้วย
ไม่เอาค่ะไม่เอา ปล่อยมันไปเถอะ
นิดนึงนะคะ อันนี้หนังค่ะ เห็นไหม อันนี้นิดนึงนะคะ ทนจนมันปูดมาข้างหน้าค่ะ ถึงทำให้
หมายถึงว่าหลังจากที่
หลังจากที่อะไรจ๊ะ
หลังจากที่กลับไปเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
เราติดแผลเฉยๆใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ อิงทำให้หมดเลย ทำที่ร้านอิงอิงไม่ให้ลูกค้ายุ่งยาก บางท่านไม่สะดวก
ทำผิดวิธีอีก
ใช่ค่ะเดี๋ยวทำถูกทำผิด มันจะงานเข้าอีกค่ะ
มันหนักหน่วง
ใช่
มาจากกรุงเทพครับ มาลพบุรี อะไรครับ ที่มีกังหันลมเยอะๆใช่ครับ ไม่มี
นิ้วพิการ
อุ้ยอย่าพูดแบบนั้น
ไม่ใช่มันเหมือนไง ดามนิ้วอยู่
ผมเห็นว่าปั๊มนิ้วอยู่แล้ว
สบายใจ
น่าจะสบายใจแล้วค่ะ
แล้วทำอะไรนะที่บอกว่าไอ้อะไรนะอีกข้างหนึ่ง
อยากทำไปด้วยไหมคะ
ทำไปเลยก็ได้ค่ะ
ได้เลย
กลัวมันเป็นอีก
นะไม่เจ็บแล้ว
จะได้ไม่ทรมาน
นี่หญิงบีบแรง ไม่เจ็บแล้วดีใจที่หายค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เรียบ